สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเต่างอย จัดกิจกรรมการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลทั้ง สี่ ตำบล เพื่อชี้แจงแนวทางการศึกษาสำหรับนักศึกษากศน.โดยมีผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมคณะออกนิเทศในการจัดกิจกรรม ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน กศน.อำเภอเต่างอย นำนักศึกษาจำนวน ห้า คน เข้าร่วมโครงการเครือข่ายหมู่บ้านชุมชน ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดน จังหวัดสกลนครที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยคณะครู ลูกเสือในสถานศึกษา เข้าร่วมพิธี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต แห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ณ โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล พร้อมร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกัน ณ บริเวณสนามมิ่งเมือง จังหวัดสกลนคร ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน กศน.อำเภอเต่างอย จัดโครงการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรนักศึกษา และอาสาสมัครกศน.อำเภอเต่างอย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเต่างอย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรายงานผลการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษานอกระบบและการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีประสิทธิภาพ ในห้วงเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลทั้ง สี่ ตำบล จัดกิจกรรมพบกลุ่มให้กับนักศึกษาขั้นพื้นฐานของกศน.อำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ในห้วงเดือนพฤศจิกายน ห้องสมุดประชาชนอำเภอเต่างอย ร่วมกับกศน.ตำบลจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน มีกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิ กิจกรรมอ่านสนุกกับ เอ อาร์ Book หนังสือสามมิติเสมือนจริง ที่พาน้องๆได้เปิดโลกความรู้วิทยาศาสตร์ จากสัตว์น่ารักรอบโลก กิจกรรมเล่านิทานตอบคำถามข้อคิดจากการอ่าน ฝึกสมาธิกับกิจกรรมประดิษฐ์น้องเต่านุ่มฟู กิจกรรมศิลปะระบายสีไข่อีสเตอร์กิจกรรมประดิษฐ์หมวกส่งเสริมการอ่าน และกิจกรรมวาดภาพระบายสีพาเพลิน รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน กศน.อำเภอเต่างอย จัดการประกวดคัดเลือกผลิตภัณฑ์ดีเด่นในระดับตำบล เพื่อนำผลิตภัณฑ์ที่คัดเลือกได้ลำดับที่หนึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์ของอำเภอ นำส่งไปประกวดในระดับจังหวัด ณ กศน.อำเภอเต่างอย รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมอื่นๆที่เข้าร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ แปด พฤศจิกายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมงานประเพณีลอยกระทง องค์การบริหารส่วนตำบลเต่างอย ภายใต้โครงการ ประเพณีลอยกระทงตำบลเต่างอย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานบารมีพญาเต่างอย สวนสาธารณะสวนสุขภาพตำบลเต่างอย ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมมอบวุฒิบัตรให้กับโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลนาตาล โดยความร่วมมือระหว่าง สำนักงานกองทุนสนับสนุน การส่งเสริมสุขภาพ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาตาล ณ อาคารอเนกประสงค์ อบต.นาตาล วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน กศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติ โดยมีนายสุขสันติวิเวก นายอำเภอเต่างอย เป็นประธานในพิธีเปิด เข้าร่วมกิจกรรมณ บริเวณสนามองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทวาย บ้านดงหลวงหมู่เจ็ด ตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมต้อนรับพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ซึ่งได้ออกเดินทางตรวจเยี่ยม ติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ เกษตรทฤษฎีใหม่ ของนายพิษณุเภาโพ บ้านนางอยหมู่สี่ ตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร รายงานผลการดำเนินงานด้านบุคลากร ในทุกเช้าวันจันทร์ บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าแถวเคารพธงชาติ บริเวณหน้าเสาธงอาคารกศน.อำเภอเต่างอย ทุกเช้าวันพุธ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ทำความสะอาดอาคารสถานที่ ณ กศน.อำเภอเต่างอย ทุกบ่ายวันพุธ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย จัดกิจกรรมออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับบุคลากร ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนตุลาคมครั้งที่ สิบ โดยมีนายสุขสันติวิเวก นายอำเภอเต่างอย เป็นประธานในการประชุม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเต่างอย วันที่ หก พฤศจิกายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี อำเภอเต่างอย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อปฏิสังขรณ์วัดและศาลาพักญาติ ณ วัดบ้านบึงสาหมู่ที่ สาม ตำบลจันเพ็ญ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน บุคลากรกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมขบวนแห่พระประทีปพระราชทาน งานเทศกาลลอยพระประทีปพระราชทาน สิบสอง เพ็งไทยสกล จังหวัดสกลนคร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมเอราวัณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สิบ ประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนครพร้อมทั้งรับเกียรติบัตรผู้ผ่านเกณฑ์การประเมินการดำเนินงานองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอเขตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน กศน.อำเภอเต่างอย จัดการประชุมประจำเดือนตุลาคม เพื่อรายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และปรึกษาหารือ แก้ไขวางแผนการดำเนินงาน โดยมีนางสาวกิติยาพลสูงเนิน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เป็นประธานในการประชุม ณ กศน.อำเภอเต่างอย วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการการสอบหาข้อเท็จจริง คณะกรรมการประเมินราคา กรณีพัสดุชำรุด เสื่อมสภาพ หรือไม่จำเป็นต้องใช้งานในสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมพิสารปิ่นมาศ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเต่างอย เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการพิจารณาดำเนินการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้า กศน.ดีเด่น และกศน.พรีเมียม เพื่อยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์สินค้า ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร สามารถติดตามผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอเต่างอย ได้ทาง เฟซบุ๊ก กศน.อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร และช่องทาง YouTube พิมพ์คำว่า สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกศน.อำเภอเต่างอย ได้ทุกเดือนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ